ตึงจริงใช่
มามามาเอาจริงละได้ยินข่าวว่า
มึงเปลี่ยนตัวเท่า
ได้ยินข่าวได้ยินข่าวว่าเราปากแซบที่สุดในเซิร์ฟใช่ไหม
ใช่ครับ
มึงเปลี่ยนตัวเท่ากู
โอ้ใช่ครับ
ครับเริ่ม
มึงเปลี่ยนตัวเท่ากูมาแค่นั้นแหละ
ไอ้เชี่ยยูกิแม่งตึงขึ้นว่ะ เฮ้ยมันเปิดเว็บเหรอ
ยิงเอาเอามันให้แตกเนี้ยเอามันให้แตกเนี้ยมันให้แตกเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยยิงให้แตกเนี้ย
เฮ้ย
ไอ้ยิงมันดี
หนีมันหนาขนาดอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยแป๊บแป๊บ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้มีจกนะไอ้มีจกนะเฮ้ย
เอายาไว้ผิดช่องเมื่อกี้โอ้ว่าปั๊มยาไม่ขึ้น
แกนึกว่าจะจก
ยิงก่อน
เอาใหม่เอาใหม่
เริ่ม
ไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะเด็กปากดีมันไม่เท่าไหร่หรอก
ยิง แล้วอ่ะอย่างนี้ สวยแอด
เออ
เซตนี้ขอรับประทานแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวนี้ขอรับประทานละกัน
ขอแค่ชูแค่ชู
ขอรับประทานแล้วกัน
เอาจู
เอามา
เดียว
ขอรับประทานแล้วกัน
ใครจะไหว
ดูดูดิดูดิ สวย
เอา
รอต่อคิวแอดมิน เหมือนที่ไก่
เดี๋ยวกูต่อดีมึงเมื่อกี้มึงแล้วแต่ตากูต่อ
เออ
เฮ้ยสวนสนามอะไรกันเนี่ย
ครับไปยิงบอสแดงมา ครับเลยดีปะ
เดี๋ยวกูโดนลูกหลงอีกไปดีกว่า
โอ้ยเชี่ยใช้โคตรแพงเลย
โอ้ยยี่ขนาดเวทแล้วยังโดนลูกหลงอ่ะ
เฮ้ยทำไมคู่นี้มันนานจังวะ
เฮ้ยใครจะไหวเนี่ย
มาแอดมินมามา
แอดไอ้ยี่ไก่ที่เก็บไป
ตา ตาใครอ่ะ
<laughs> นี่ก็จะโดอย่างเดียวเลยเหรอเดี๋ยวก่อน
เออใช่
แอดแบนที่มันโดหัวตัวไปแล้วแบนมันไม่สำคัญ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก็บหมดแค่นั้นแหละไม่คืนด้วยชื่อไก่ ไอ้ทำไมยุกิมันตึงยังวะ
เออยูกิมันตึงเลย
โอ้
เฮ้ยอย่ายิงกูนะจ้ากูไม่ได้จะยิงเขานะตอนหนึ่งหนึ่งอ่ะ กูจะขุดมันไปเองฮะ ต่อไปตามกูนะเฮีย มาโอ้ไอที่นี่มามาปุ๊บไปปั๊บเลยอ่ะ
โห
เฮ้ยเร็วจังวะโจ๊ก
เหนียวจังว่าโจ๊ก
นินได้แต่เช็ดเลย
เอ้ย
มาไวไปไวเกิน
เนี่ยทำรอบไม่เล่นทำคิว
มันเล่นสุดไงพี่
ไม่
เอาโอ้ดู
ไม่ตึง ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง ไงอ่ะแอดมินยังต้องหนีอ่ะ
โอ้โหไอเด็กเยี่ยมเล่นตีเผลอ
แอดมิน
โอ้ตั้งบังเกอร์อยู่วิ่งมายิงโคตรโลกเลย
ตึงขนาดไหนอ่ะ
โอ้ ดูนะดูนะดูทำตัวนะ
แป๊บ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 
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะไอ้สัส
โอเค เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ แตกโอ
นี่แอดมินมีไก่มาแอดมิน
้
ไก่มาไก่มา
มา
เฮ้ย แม่งแม่งต้องอันแน่
<laughs>
เฮ้ย โปรเทคหมดยังแอดมินอ่ะ
ไอ้ยี่นี่มึงจะรีบไปไหนอะไอ้ยี่กูบอกแป๊บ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 
มามา
เก็บดิเราเสียแล้ว
ชอบรีบอะเราอะ
ไม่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 กูเขาจะแบบปลูกจู่โจมกระทันหัน
เออ
จู่โจม
รีบชิบหายเลย
รีบเหรอ
เฮ้ยนี่มันเกินแท้
รีบเหรอ รีบเหรอ รีบเหรอ
แล้วมึงจะตั้งโล่ทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ไก่
วะ แตกนะ
ขอโทษ
เฮ้ยจุกอย่างเดียวเลย
ว้าววิ่งก่อน
ยังไงไอ้นี่ยังต้องจุกหนีกูอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
แตกแน่แตกแน่
ไม่แตกเว้ย
กูมันก็ตั้งบังเกอร์อยู่นั่นแหละ
ไอ้ไก่ตั้ง
ขอโทษครับ แต่ก็โดนไม่เคยหนีด้วยดิ โจ๊กโจ๊กโจ๊กก็ได้โจ๊ก
ไอ้เหี้ยกูยืนนิ่งๆอยู่มึง
โจ๊ก จริงๆแม่งโหดร้ายว่ะยิงคนไม่มีของ
อุ้ยโอ้ปั๊มยาไปขึ้นโอ้ย
เออ
แพ้ว่ะ <laughs>
แอดมันกวนตีนชิบหายเลยไก่ตัวเนี้ย
มันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
เอาอะไรไปอ่ะ
ไอ้มีนน่ะ
แอดมันเอาไปอีกแล้วอ่ะ
มาปืนพกมา
เอาอะไรไปอ่ะ
ปืนพกอ่ะดิเลยดิเลย
เอามันดิ้นหนีเลย
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โดนไก่โดปืนพก
ขอยูกิใหม่
โคตรโลกเลยโดนไก่โดปืนพก
เราจะเอาของคืนยังไงเรางั้น
เอาเซ็นมาไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดึงเอาทีหลัง
เนี่ยแอดมาอยู่
โอเค แล้วส่วนมาไปคนอื่นล่ะ
เอ้ยขอกับยูกิใหม่ดิหมันหน้าแอดมินว่ะ
เอาไปเอาไป
มาแอด
โอ้
เกมไม่หมด
มีกระสุน
เดี๋ยว
ขอทุกอย่าง
มันเป็นใครมาจากไหนวะมันประตูของ
มันมันบื้อหรืออะไรวะ
ไอ้มินตั้งห้องกิจกรรมในห้องกิจกรรมหนึ่งหนึ่งอ่ะ
อย่างคำหนึ่งหนึ่ง
อย่างนั้นกูแพ้ดิ
แบบเป็นสนามประลองอ่ะ
อย่างนั้นกูไม่ชนะใครดิ
มา
จะยิงกูนะ
ตั้งเบอร์เกอร์ได้คนละอัน
กูแม่งอย่างตึงอ่ะไอ้เนี่ย
แล้ว
บังเกอร์ตั้งได้แค่คนละอันนะตั้งเกินโดนปรับคะแนนนะครับ
กูจะแตกแล้วมึง
ไปไปที่โล่งๆดิ
โล่งๆตัวกูว่าเสียเปรียบ
ตัวตัวมันดีกว่ากันนิดเดียวไม่ใช่เหรอหรือว่ามากเลย
ว้ายจะตาย
เฮ้ยกูไอ้ยี่โต กูที่อะไรชุดดึงครึ่งตัวเอง สวย
เฮดช็อต
เลสโบเลสโบใจเย็นดิ
มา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  เข้าใจถ้า
ปืนเลือกใส่เลย
ถ้าแพ้รอบนี้นี่ต้องเลิกปากดีหนึ่งวันเข้าใจไหม
นี่นี่
โอ้โห
ผมว่าหน่วยจู่โจม
กูอยากให้มีตัวสั่งทำว่ะเฮีย กูขี้เกียจเข้าตัวละครเนี่ย
กลัวหน่วยจู่โจมสัตว์
หน่วยจู่โจมอะไรครับโอ้
กลัวหน่วยจู่โจม
หน่วยจู่โจม
บ้าแล้วแอด
เป็นไงอ่ะไอ้มันหนีอ่ะ
มันบ้าแล้ว
โอ้ตาย
ขอต่อ
เทเจ้าเทเจ้า
ไอเด็ก ไอเด็ก
ผมมันหน่วยจู่โจม
ไอเด็กนี่มันเหลี่ยมจัดเลย
เฮ้ย โจ๊ก ทำอย่างนี้กับน้องโจ๊กทำอย่างนี้กับน้องเลยเหรอพี่
ไอเด็กนี่มันเหลี่ยมจัดเลย
แอดชุดเดียวไม่ตายอะผมหัวทุกเม็ดชุดเดียวไม่ตาย
สานี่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 เอาของไปเลยเอาของไปเลย
เฮียตายละ
<laughs> สองชุด
เดี๋ยว
สองเอาดิสองชุดยังไม่ตายอ่ะสองชุดสองชุดมันเดินไม่เฉยอ่ะ อยากเป็นหน่วยจู่โจมเหรอเราอ่ะ
แอดโคโคตรอึดแอด
อย่าไปเลยจู่โจม ไม่เอาแล้ว
หัวสองชุดไม่ตายอ่ะ
ยาขาย
ไอเด็กนี่
แอดหัว
เฮ้ย
มันเหลี่ยม
สองชุดไม่ตายอ่ะโคตรถึกอ่ะ
นี่ร้านมาเฮ้ยเกินเกิน
เดี๋ยวจู่โจม
มืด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  เป็นไงล่ะ
มือแรงมือแรงไม่ถึงครึ่งหลอด
หน่วยจู่โจมเหรอเราอ่ะ ตัวไม่โคตรอึดจริง
โคตัวมึงอึดกว่าแอดอีกอ่ะกูหัวมึงสองชุดมึงไม่แตกอ่ะ
อะไรอะไรมันหน่วยจู่โจมจู่โจม เดี๋ยวเหอะเมื่อกี้อ่อนอ่อนอ่อนให้ทำเหลืองแล้วเราอ่ะ
โอ้
อ่อนให้นิดๆหน่อยๆที่ทำเหลืองแล้วเราอ่ะ
ทำไมปืนกูยิงไม่ออกอ่ะ
ทำไมปืนยิงไม่ออกเฉยโอ้โอ้
มิน ทำไมปืนกูยิงไม่ออกอ่ะพี่ กูยิงไม่ออกเฉยเลย เฮ้ยกลัวไม่ใช่แล้วไอ้มินเหลี่ยมแอะ
ไอ้มินใส่หัวอะไรเนี่ยสองชุดไม่แตกอ่ะ
เหลี่ยม
เอ้ยทำไมปืนกูยิงไม่ออก
หัวอะไรสองชุดไม่แตก หัวอะไรวะสองชุดไม่แตกก็หัวเดิมปะ
อ่าไหนไหนดิยากูอีกดูดิดูดิเดี๋ยวขอทำดิ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าแล้ว
เนี่ยเนี่ย
ว่าแล้วเด็กนี่มันเหลี่ยม
หัวแอดทุก
เป็นไง
วู้
ทำไมมันยิงไม่ออก
เด็กมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมหรอเหลี่ยมต้องเจอ
เฮ้ยเอาทำให้กูดิกู เอ้ยไม่ใช่แล้ว แบบนี้ไม่ได้แล้วแบบนี้ไม่ได้แล้ว
เหลี่ยมหรอ เหลี่ยมหรอ
เฮ้ยเกิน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 ไปพี่ชาย เกินไปเกินไป
ไอ้บินมันไปยิงแอดเอาไม่แตก
จ้า
ไม่หน่อยไม่หน่อย
เกินเกิน
นี่ขอว่าเหลี่ยมหรอ
อย่าหนีพี่
นี่ข่าวว่าเหลี่ยมเหรอเราอ่ะฮะฮะ
แอดมีคนเก็บหัวตัวอีกแล้วอ่ะ
ไม่เอาเพื่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อนเล่นกันอยู่
กำลังทิ้งใจเย็นให้กูใจเย็นๆกูกำลังทิ้งให้
โอเคโอเค
แม่ง
ได้อีกแล้ว
โห โห พี่เก็บยาทำไมอ่ะผมไม่มียา
อ้าวผมเล่นด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ยาอ่อน
เฮ้ยเกินไปแล้ว
เดี๋ยวขอซื้อยาก่อนพี่
แอดคมเกินโปรลองหัวมัน
เด็ก
เฮ้ยแล้วกระเป๋ากูอะพี่
เด็กเหลี่ยมต้องโดนอย่างนี้เด็กเหลี่ยมเด็กเหลี่ยมมันต้องโดนอย่างนี้เข้าใจไหม
โปรลองหัวลิงเลย อ๋อ
ไม่ผมไม่ได้เหลี่ยมเลย ไอ้เจ้าพี่ไม่วับหนีผมพี่ตายพี่ยอมรับมาเถอะ
โอ้โห
ร้อยกระสุน
พี่วับหนีผมอ่ะ
หมดแล้วก็ยิงมัน แต่หนึ่งดิตั้งโล่
เออนึกว่าจะมาเหลี่ยม
พี่อยากจะเอายาก่อน
เลิก
เฮ้ยขอต่อคิวกันนะวัยรุ่นวัยรุ่นจะแทรกคิวนะ
พอก่อนมันตายไปแล้วเออ
ไอ้ไม่แตกวะโดนชุดเดียวอ่ะ
ยิงโดนหรือเปล่าเหอะ
เดี๋ยวจะต่อแถวคิวยาวๆให้เลยพี่ เฮ้ยทำไมเสียงเงียบอ่ะ
เฮ้ย
นี่อ่ะหัวทุกเม็ดไม่แตก
อุ้ยมืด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 
หัวทุกเม็ดไม่แตกอ่ะ
เขายิงตอนนี้เราเขายิง
มืดจริง
เฮ้ยตาต่อไปตัวเออะไรนะเลขหนึ่งตาต่อไปตามมัน แล้วกูก็ต่อมัน
อีกแบงค์นึงแอดอีกแบงค์นึงอีกแบงค์เดียว กระดาน
โหไม่สุดว่ะ
เฮ้ย จบหนีอย่างเดียวเลยอ่ะ
ก็ตัวแอดถึกอ่ะ
กูต่อก่อนนะเพื่อน
กูกูมีแต่บวกอย่างเดียวใช่ไหมหนีอย่างเดียวเลย
ก็ตัวมึงเท่าเท่าแอดอ่ะ
เฮ้ยอย่าล่อมาดิ
อย่าไปบังอย่าไปบังเขาอย่าไปบังเขา
งงไปหมดละ
เอาเอาไอ้กูตายแอดกูตาย แอดอีกทีเดียวแอดอีกทีเดียวแอดอีกอีกแบงค์อีกกูนึง
ไอ้ที่จกแม็กหมดแน่เลยนะกูทรงแล้วนะ
เดียว
โอ้โห
เออ
ปืนพกนี่มันดีจริงๆ
กูว่าแล้วของตัวกูหายไปไหนไอ้สัตว์
ดีจริงเดี๋ยวเจอมา
ไปเติมมานะไปเติมมาเล่นนะ
เฮ้ยยานี้มันกี่แล้วเนี่ย
ว้า
ฮะ
ยาเนี้ย
มันก็เท่ากัน
โอ้ยตัวกูบัง
ถึงกับโอย เออ
เออดูมันเหลี่ยมดิพี่ ไอ้บังเกอร์ยิงพี่มันจะตายแล้วพี่มันดิ บังเกอร์ยิงไอ้เหี้ยโคตรสุดเลยสุดจริงพี่สุดจริงบังเกอร์ยิงอ่ะ
แอดผมขอลองยิงหัวแอด เจ็ดเม็ดได้ไหมอ่ะ
มันมันแทบตายไม่ไม่ก็ตายอ่ะ
ตายเจ็บตายตาย
ตายเหรอ
เออดิ
ทำไมผมยิงแอดเยอะมากมันยังไม่ตายเลยวะ
กูยืนบนหัวแอดมินหกนัดแตกเลย
เอาดี
ที่มันยิงไม่ตายเพราะมันยิงโดนผสมมันไม่ใช่หัว
โอ้ย
อ่ะยิงต่อได้ไหม
เออเอาเก็บทำไมอ่ะเอา
เอาเอา เอาหัวตัวสีฟ้ามาเอาหัวตัวสีฟ้ามากูเดี๋ยวกูโดนลูกหลง
มันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อยากเล่นแน่กูไม่เล่นนะ
มันจะใช่ตัวบังเกอร์
เฮ้ยเดี๋ยวกูโดน
อืม
ยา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 
ลูกหลง
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
ไหนพี่ลองเทสหัวมันหกเมตรก่อนดิ
เย็ดแม่เรียกกูเรียกกู
เหลี่ยม
เรียกกูเย็ดแม่
มีแต่เด็กเหลี่ยมๆว่ะ
เรียกแม่วะ
แล้วมันจะโหดตัวนั้นทำเหี้ยอะไร
สาวแตก
เออเออเออ
โดนไล่บี้โดนไล่บี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีสวนอุ้ยแตกอุ้ยเกือบ
ขอต่อกับแอด
อุ้ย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 วัดแม็กสุดท้ายกันอือหือ จังหวะนี้
ผมคิดเหรอศาสตร์
เอ้ยเอาว่ะโอ้เรียบร้
แตกไอ้แม่ไม่ได้ตึง
อย ไม่ได้เต็ม
อืม
เอา
ยังไง
ไอเด็กนี่มันเหลี่ยมจริงๆ
เอ้ย
เอ้ยกูยังไม่เลิกเจ็บหัวตัวนึง
เอ้ ไอ้โจ้
เฮ้ย
ไปหมดเลยอ่ะ มึงจะโดดทำไม
ไอเด็กนี่มันเหลี่ยมจริงๆไอเด็กนี่
เดี๋ยวแม็กกูหมด
แล้วใครแม็กมาสามร้อยแม็กเนี่ย
มันเหลี่ยมจริงๆ
ก็ของกูไงกูกดมาร้อยกว่าสองร้อยกว่า
โอ้ โห ยิน
ไป
ก็
มากู
ดิ
ให้ของกูไปอ่ะ
กดนะ
เฮ้ยไม่ได้งั้นงานจะแตก
อืมอืม นี่มาดิมาดิ
จะแตกจะแตกจะแตก
ยี่จงยี่ก็มันเตรียมกูแน่เลยเนี่ยนานที่
อะไรกูกดแม็กกดไปห้าสิบสิบแม็ก
ไม่ไว้ใจใครแล้วตอนเนี้ยกูไม่ไว้ใจพี่อะไรใครแล้ว
หนึ่งสองสาม
ไม่ดันไม่ดันไม่ดัน โอ้มันหนีอย่างเดียวเลยอ่ะ
มึงจะดันมาตรงกูทำไมล่ะ
โอ้เจ็บเจ็บ
โอ้ย
ลงกับที่อื่นไป
จะแตกเอ้า
โอ้ มันตั้งใจยิงไอเด็กนี่มันตั้งใจยิง
แตกแล้วแตกแล้วตาย้
โอ
ผมผมว่าผมพี่ แบบนะขอ
มันเหลี่ยมแปะ
เอาไป
กูไม่ใจไว้ใจมึงหลายที่ไอ้พวกตอแหลพวกมึงอะพวกตออะไรอ่ะ
จริงๆ ไอเด็กนี่มัน
ปากมึงตอแหล
ไอเด็กนี่มันต้องโดน
แอดมันเหลี่ยมแอดอะสักอันแอดเอาของโกงยิงมันเลย
ปากมึงมันตอแหลอะปากมึงมันตอแหล
มันมันต้องโดนมันต้องโดน เด็กนี่มันต้องโดน
แอดมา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 พี่ยูกิพี่
ขอลองเทสหัวแม็กนึงได้ไหม มันแตกไหมอ่ะ ขอลองเทสเทสหัวแม็กนึง
กูแตกเลยมันเหลี่ยมกู
<laughs> ร้องแล้ว เดี๋ยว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 ยิงหกนัดแป๊บหนึ่ง
ผมกาก พี่พี่หัวอยู่เนี่ย
เอา
อ๋อโทษทีแอดพี่ไอ้หัวพี่ยูกิ
โอ้ปืนล่วง
หัวอยู่นี่ ไอ้
เดี๋ยวนี่
ไอ้หัว
มาเฝ้าไงนี่
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
กูมีปืนนำหน้าอยู่ในครอบ
เอ้ย
ปืนเอาได้
ครอง
ตั้งไหนบ้างตั้งไหนโจ๊ก
นั่นแหละ กูมีปืนนำหน้าในครอบครองกูแล้วแค่
โจ๊กขอ
ยิงยิง
นั้นแหละ
หนึ่งใจโจ๊กจะไปขึ้น
ยิงมันยิงมัน
กูมีปืนนำหน้าในครอบครองกูแล้วแค่นั้นแหละ
อายุกีอายุให้มันทำไมอ่ะ
แค่นั้นแหละกูมีปืนที่
โอ้ยึดแม่ปืนจำได้อยู่ในมือมัน
เอามามามา
บอกหนึ่งแอร์ผมจะชนกับไอ้เหี้ยนี่
อาแอดมาแค่นั้นแหละโอ้มีปืนนำหน้าแค่นั้นแหละ
เอาปืนมาเอาปืนมา ว่าจะว่าจะเอาไปยิงไอ้
มันแตกเจ็ดจ้ามันแตกเจ็ดจ้า
ว่าจะเอาไปยิงไอ้เด็กปากดีซะหน่อย
เอาไหนอ่ะ มาเล่นก่อนอ่ะเล่นก่อน
ปืนเที่ยอะไรเนี่ยแอดมินรัวเป็นฮันนี่เลยสัตว์
ไหนเรามาฝั่งนี้ผมแอด
แอดนี่ตัวครับแอดแอดครับนี่ตัวครับ
ก็เป็นฮันนี่เลย
เออว่ะใส่ผิดตัวดีว่ะ
ผมบอกแล้วเมื่อวานผมก็บอกอยู่ไงปืนที่แบบแรงที่สุดในเซิร์ฟอยู่ในครอบครองผมอะ
เอ้ยแล้วหัวตัวกูเอา เอามาแบ่งดีอยากโดนลูกโลไหม
มา
แบ่งเหี้ยกูก็ไม่มีทางเลย
มา
เอ้ยแล้วแล้วหัวตัวคิงยูกี้อ่ะ
แล้ว
กูต่อกูต่อนะ
กูต่อนี่มึงอ่ะ
มึงต่อกูดิมึงตายไปเมื่อกี้นี่
อะไรมึงตายมากี้อะไรโอ้กูต่อตายไปไปตากู
มึงตายก่อนกูอีก กูตายก่อนมึงอีก มา
ตาต่อไปมันตากู
ครับแอด
อ่าไอ้
เอ้ยดูมันแทรกตากูดิ
ไอ้ชา <coughs> มา ใครจะเอาแอดลงไม่มีหรอก
เริ่มแอดแอดมาเริ่ม
โอ้ยเหี้ยตัวคนมันบังวะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แอด
อ๋อ
ทำแบบตัวคราฟยากๆแล้วมันถึงเข้าตัวคอนสั่งทำเอ้ยตัวคอนเข้าดิ
เป็นไปไม่ได้เฮีย
หรือไม่ก็ทำตัวสั่งทำให้ผมแค่นั้นแหละ
ใช้อย่างละสองหมื่นสามหมื่นอ่ะใบยืนทีสักห้าหกใบ
เออหรือไม่ก็เปิดตัวสั่งทำอ่ะ หรือไม่ก็แค่แบบฟาร์มสองสามหมื่นแล้วเอามาแลกตัวแบบเช่าตัวเช่าอ่ะแค่นั้น
มายืนขวางกันทำไมล่ะเนี่ย
โอ้ยพวกมึงอย่ายิงกันตรงนี้สิ
ตามมึงต่อใช่ไหม
อ้า
ตาม
จะตาย
กูบอกแล้วอย่าให้ปืนแรงที่สุดให้กูครอบครองกูบอกแล้ว
ไปละ เฮ้ยแม็กหมดแป๊บนึง
เอาเสร็จที่ผมแอดผมก็ได้แอดแอดไปผมก็ได้แอด
แอดอ้างแอดอ้าง แอดอ้าง
มีสามร้อย
อ้างอะไรอ้างอะไรเนี่ยเหลือหกแม็ก
หกแม็กก็ยิงตายแอด
เนี่ยมัน ในในตัวไอ้ที่นี้มันมีสามร้อยนัดไม่ใช่เหรอเอาไปดิ
โอ้ผมเอาไปร้อยกว่านั้นตอนตอนนั้นน่ะแอดยิงผมแตกอ่ะ
โอเค
แตกไหมแอดแตกไหม
เออมุมนี้แตกแน่เลย
เดี๋ยวโดนลูกหลงอีกเนี่ย โนบังเกอร์ครับโนบังเกอร์นะโนบังเกอร์นะ
อ๋อ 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 ชุบยิงสวน
อะไรไอ้ที่นั่นมันชื่ออาร์ตตุหรือที่อะไรเหรอชื่อมันอะ ชื่อมันอ่านว่าอะไรวะโจ๊ก โลกมากันแล้ว
อุ้ย เล่นมุมเล่นมุมละ
เดี๋ยวผมไปนอนรอได้นะแอนนะ
นอนชมวิวดูวิวเธอทุกวัน ไปถึงตามึงอะโจ๊กไม่มีทางไอ้โจ๊กไม่มีทางที่จะถึงตามึงหรอกโจ๊ก อีกนาน ทำไมมันถึกจังไว้สองคนนั้นน่ะไม่ใช่แหละ
หรอ เออ
โอ้ย
โดดตึกไปแล้ว
มา
ทำไมทำไมมันถึกเกินน่ะ เกินแม้ยอดมนุษย์เหรอเอาผมไม่
นี่ไงถึกเกิน
ได้
มึงทิ้งหัวตัวสีฟ้ามาก่อนเร็วเดี๋ยว
อ๋อ ว่าไอ้
โดนลูกหลง
ไอเด็กนี่ต้องโดนไอเด็กนี่ต้องโดนปืนนี้
ไม่มีใครตัว
แล้วหัวไปไหนอะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยของกูหายหมดเลยกูมาแล้วมันหายหมดเลย
เอายัง
เอาเลยเอาเลยเริ่ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าแม็กใส่แม็กก่อน
เริ่มเลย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 
ทีแม็กก่อนทีแม็ก
เริ่มเลยแอดมันอ้างแอด
แอดมินอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างในห้อง แตก
เฮ้ยกากจัง ไอ้เหี้ย โคตรกากอ่ะ แอดมินชุดเดียวอ่ะ
เออ
เฮ้ยแอดยังไม่เริ่ม
แอดมิ
เอาเลยแอด
เลย
นทำกับกูเกินไปแล้ว
เอาเลยแอดเอาเลย
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ชุดเดียวไม่ตายหัว
โอ้ยมืด
โอ้ผมหัวเจ็บแอดไม่ตายอ่ะ
โอ้มัน
เนี่ย
แอดมิน
มันมัน
เราเข้า
ทำผม
มันก็ต้องแบบหัวเต็มเต็มอ่ะยืนยิงเต็มเต็มอ่ะ
เข้าเกมเข้า
เวียนมินทำกับผมที่
เหลือไม่ทำกับผมดีร้องแล้ว
ไม่เล่นเลย
ออกออกมาเอาเลย
เอ้ย ถ้าเกิดแอดมินแตกแล้วปืนสีขาวจะมาอยู่กับเราไหมวะ
ไม่รู้อ่ะ
เราให้แอดมินเราฆ่าแอดมินให้ได้ดิโจ๊ก เฮ้ยต่อไปตามกูนะเหี้ยกูโดนแอดมินเอาปืนนั้นยิง
โจกฆ่าแอดมินได้หรอ โจกตายใช่ไหม แอด
เอ้าถือยา
อ๋อแอดมินคนนี้ โจ๊กว้า โจ๊กก็จะตายปืนสีขาวดับนะโจ๊ก ตามผมพี่ตามผม
แตกเอ้าเอายังยังไม่เก็บของเหรอ
แอดดึงผมไปหน่อยแอดดึงผมไปหน่อยแอดดึงผมหน่อยเลขหนึ่ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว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 
ดึงผมดึงผมเลขหนึ่ง
แอดโคตรขี้โกงแอดนั่น
พอแล้ว
แล้ววอสเหรอ
โกงเอาโกงอะไร
แอดมิน
โอเคก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้
ผมยิงหัวแอด
ใช่แจ็คแจ็คลงเติม
นะยิงกันเพลินๆสนุกๆนะครับผมบ๊ายบาย
กล้องแอด